สวัสดีครับ โอ้โห มาดูเด็กๆกันหยอกกันเลย โอ้โหหยอกกัน โอ้โหกอดกันหยอกกัน <laughs> อ่าหยอกกัน อือหือโอ้โหรักกันมากหยอกมันหยอกมัน ตัวหนึ่งอยู่ไหน โอ้โห อยู่นั่น อื้อหือ <laughs> นะฮะพี่กับน้องหยอกกันหยอกกัน <laughs> เออโอ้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 ล่วงล่วงไปละ <laughs> เอาเลยนี่มาแล้ว นี่ สามพี่น้องฮะ สีเทาๆ แม่ สามสี พ่อ สีเทา ลูก สีอะไรไม่รู้เนี่ย น่ารักดีฮะ อะไรอะไรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไร หนูชื่อบุญบ้านค่ะ โอ้ยองยองหน่อยยองหน่อย อื้อหือเจ้าเสือน้อยครับ เจ้าเสือน้อยครับ อืมอันนี้ก็มาหยอกพี่นะหยอกกันเข้าไป อืมหยอกหน่อยหยอกหน่อย โอ้โห สุดๆจริงๆ <laughs> ไปแล้ว อื้อหือเอาหยอกหน่อยหยอกหน่อย หยอกหน่อยหยอกหน่อย วุ่นวายจริงๆอะ อื้อหือดูแม่เขาฮะ เลยล่ะ อื้อหือสบายจัง เลี้ยงลูกเหรอ เลี้ยงลูกสบายให้ป๋าเลี้ยงให้เหรอ สบายจริงๆเลย หมาโอ้โหขึ้นมาหมดเลยเหรอ อื้อหือ <laughs> โอ้สามพี่น้องอะ สวัสดีครับ